ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MTR นะครับ Muttaree นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนดูชุดของเรานะครับที่เราแต่งนะครับทุกคนก็เป็นชุดรายอนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมกะว่านะครับอยากจะเดินทางนะครับทุกคนไปกับเพื่อนๆของผมนะครับซึ่งเพื่อนๆของผมนะครับก็ไปแล้วนะครับผมบอกเพื่อนของผมนะครับให้เพื่อนของผมนะครับทุกคน ไปก่อนนะครับไม่อยากให้เพื่อนของเรานะครับรอเรามันเป็นคนแบบ ลีลานิดนึง <laughs> ก็บอกเพื่อนนะครับให้เพื่อนไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ค่อยตามเพื่อนไปนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับก็จะ ไปที่คาเฟ่นะครับทุกคนซึ่งคาเฟ่ที่เราจะไปนี้นะครับผมก็ยังไม่รู้อีกนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนของผมนะครับก็ เราจะหาให้เองนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อนของเราก็ไปแล้วนะครับทุกคนแต่ผมจะ ไปคนเดียว ตามหลังเนี่ยนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับทุกคน ให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทุกคนแล้วก็แชร์คลิปของเรานะครับไป ด้วยนะครับทุกคนช่วย support ผมด้วยนะครับผมโอเค ในเมื่อแล้วก็แต่งตัวใส่ชุดรายโยวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนงั้นเราก็เดินทางไป ที่ไหนนะ ไม่รู้อะแต่ว่าที่รู้ๆก็คือ คาเฟ่งั้น ไปกัน let's go ไปเจอกันนะครับทุกคนไปเดินทางไปกันเลยไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับทุกคน จะเติมน้ำมันละ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันก็ไม่มีนะครับทุกคนเนี่ยใส่แล้วรอให้มันเต็มก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เติมน้ำมันนะครับทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะไปนะครับทุกคน ไปที่คาเฟ่แล้วแหละทุกคน ลุยคนเดียว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างหลังนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะสวยแค่ไหนนะครับผมมาไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็พักอยู่ที่ กลางทางนะครับทุกคน เดี๋ยวนะครับทุกคนเรากะว่านะครับจะ โทรหาเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเรานะครับอยู่ที่คาเฟ่นะครับแถวไหนนะครับทุกคนซึ่งร้านที่พวกเขาอยู่นะครับเราก็ไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรไปหาที่เพื่อนเรานะครับ โทรไปให้เพื่อนของเรา ช่วยส่ง location มานะครับทุกคนนั่นแหละโอเคตอนนี้เราก็อยู่ข้างถนนนะครับทุกคน เราไม่รู้นะครับทุกคนว่าเพื่อนเรานะครับอยู่แถวไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนก่อน ฮัลโหล เฮ้ย ร้านอยู่แถวไหน อ๋อ งั้นมึงก็ ส่ง location มาเดี๋ยวกูไปโอเคโอเคไหม ตอนกูก็ ใกล้จะถึงละ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน จริงๆผมก็แค่หยอกเฉยๆนะครับทุกคนหยอกจริงๆนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้โทรหาเพื่อนอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรแต่เดียวนะครับผม วิว ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมก็ขอรบกวนนะครับโทรหาเพื่อนก่อนนะครับทุกคน เพื่อนเรานะครับทุกคนก็ส่ง location มาแล้วนะครับทุกคนงั้นเราก็ ไป หาเพื่อนกันเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมที่คาเฟ่นะครับซึ่งคาเฟ่นี้นะครับเราก็จำไม่ได้นะครับทุกคนแต่เราว่าต้องถามเพื่อนเราตอนนี้เพื่อนเราก็
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ออกมารับแล้วนะครับทุกคน สองคนนะครับแล้วก็อีกคนนึงอยู่ด้านในใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
นี่เพื่อนเรา บางวันจอมพลังกับทราย
ลาเต้
โอเคแป๊บนึง
ไปเลยครับ
คุณเจไม่ได้เอาเลยโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคนนี่ ร้านนะครับทุกคนเห็นไหมอ่ะ เราได้เข้าไป เฮ้ยเพื่อนเราแต่งตัวสไตล์อะไรเนี่ย
ใช่อาดับครับ
อาหรับ นี่ทรายแต่งตัวสไตล์อะไร
เต็ดดี
ฮะทฤษฎี
เดี๋ยวครับ
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นแล้วมั้ง แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะแต่งตัวสไตล์ยังไง อะไรอยู่ แล้วอย่างเราเนี่ยเท่หน่อยเท่หน่อยเท่หน่อยอย่างเรานี่ แต่งตัวสไตล์อะไร
อันนี้สั่งอะไรครับ
อะ <laughs> ทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน ไปเราไปคาเฟ่กัน ดูคาเฟ่แล้วก็คาเฟ่เนี่ยคนเยอะมากใช่ไหมวัน
ใช่ครับ
คนเยอะไหม วันนี้ยีพาเที่ยวนะครับไม่ใช่พามาคาเฟ่หนึ่งวัน
เราเข้ามาแล้ว
ใช่ไหมเข้าครับไป นี่ขึ้นแล้ว อยู่นู่นมาให้หน่อยนี่
ทำไมเซเลบมาช้าอย่าง
เฝ้าอยู่นี่นะครับอะ
ทำไมเซเลบมาช้าอย่าง
อะไรนะ
ทำไมมาช้าอย่างเซเลบ
เราก็ นั่นแหละสไตล์เราบอกให้เพื่อนมาก่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่ไหวเลยของเรา
สั่งอะไร
ตะวันติน
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
ตะวันตินครับ
เอาตินของคุณอันนี้ของใครของวัน
เขียวครับของผมครับ
ชายเขียวของทราย
อันนี้ชิวจ้ะ
แล้วเนี่ย อะไรวัง
บลูฮาวาย
บลูฮาวาย
เด็กๆเขากินกัน
แว่นตาของคุณนะยังเท่จัดเลย จะสั่งบ้างอ่ะ
ไม่สั่งเลย
โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับว่าจะ
เท่
ไปทำอะไรต่อ
ด้วยเท่ นะ
ทำอะไรต่อ
ที่ไหน
ไม่
ตอนนี้อ่ะ
จะให้เราไปสั่งน้ำหรือว่า
คุณควรไปสั่งน้ำครับแล้วเรา
ไปถ่ายรูปป่ะ
แล้วก็ไปถ่ายรูป
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสั่งน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเรานะครับ แนะนำเมนูให้กับเรานะครับทุกคนว่าเมนูอะไรนะครับแบบที่มัน
ไปท่านจีว่า
น่ากินน่าซื้อนะครับทุกคนเขาแบบราคาแบบเบาๆก็พอเนาะเนาะก็พวกคุณไม่ค่อย support เราเท่าไหร่ไง โอ้โห มาไม่ได้หวังอีก แนะนำให้เมนูให้กับเราหน่อย
จากคุณต้น
ไปวาง
อเมริกาโน่เย็น อะไรนะไทยสุดยอด
อเมริกาโน่เย็น ไปลุกขึ้น ไป ไป
ลุก
ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำก่อนนะ วันมีตังค์สดไหมอ่ะ เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
50,000
50,000ดูทุกคน เพื่อนเรามีเงินสดเป็น50,000เลยนะครับทุกคน ขอ ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมไม่อยากจะโม้ครับจริงๆคาเฟ่เนี่ยเป็นคาเฟ่ของผมเอง
อ่า
เดี๋ยวว่ายุ่นได้
ไอ้นี่ อย่าไปตามอยู่ได้ ได้ลงมือคืน
หรือใต้โป๊
โอเค เดี๋ยวเราไปทำน้ำก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ทำอะไรเดี๋ยวทำยังไม่รอ เรามาพบเพื่อนบอลแล้วเพื่อนเราบอกว่าไม่ต้องซื้อแล้ว เราจะไปแล้วนะครับทุกคน ดูเพื่อนเรา จ่ายตังค์ครับผม หลังจากที่จ่ายตังค์เสร็จนะครับเราก็จะ เดินทางไปถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน ถ่ายรูปที่ไหนเราก็ไม่รู้อีกเราดูเพื่อนเรา โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนจ่ายตังค์นะครับเราจะไปไหนต่อไปไหนหรอ
ไปถ่ายรูปกันครับ
ไปไหนกันนะ
ด้านนอกนี่ด้านนอกนี่นะครับเพราะว่าที่นี่มันสวยมากเลยครับ
เอาไปถ่ายด้านนอกต่อใช่ไหมล่ะ
เป็นของผมเองถึงสวย
อ๋อ งั้นเหรอโอเคเชื่อเราเชื่อ ไหมวาง ไป
ให้ผมรีวิวไหมมา
ไหนที่ถ่ายข้างไหน
แล้วอันนี้ก็แบบเป็นส่วนที่
ไป
แค่อันตราย
ที่อันตราย
เป็นส่วนที่พื้นที่เสี่ยงนะครับเพราะว่าถ่ายแล้วหล่อ
โอเคแล้วครับทุกคนถ่ายแล้วรอนะครับผม แล้วคาเฟ่เนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
คือ
คือเราจำไม่ได้นะครับดู
เซ็นเตอร์พาร์คครับ
นู่น
เซ็นเตอร์พาร์ค
มันมีไม่ใช่หรอนี่
เฮ้ย ผมฟังผมครับเซ็นเตอร์พาร์ค
ทุกคน
เซ็นเตอร์พาร์ค
ไม่ใช่ว่าเซนเตอร์พอร์ตเหรอไม่ใช่พาร์ทเหรอ
ตามไปมึงก็ตามไม่สำเนียงไง
เอาตรงนี้โอเค
เซ็นเตอร์พาร์ค
เอาพอร์ตโอเคครับทุกคนนี่ครับเพื่อนเรานะครับก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับทุกคนถ่ายรูปนะครับตอนนี้ เป็นวัยรุ่นดูไบใช่ไหมล่ะ ดูไบ
คืออะไรเนี่ย
โอเค แล้วคุณนะ จะถ่ายเมื่อไหร่รูป ป่ะ ถ่ายเลย โอ้ ดูเพื่อนเรานะครับทุกคน นี่ บอกแล้วใครที่ดูนะครับ ก็ หลงรักทุกคนเลย ไม่ธรรมดานี่ โอ้เดินมายันเท่เลย อยากถ่ายด้วยอ่ะ อยากถ่ายด้วย
ถ่ายได้
อยากถ่ายด้วยอยากถ่ายด้วยเอามาเท่หน่อยเท่หน่อยเท่หน่อย
ผมถือเอง
ทำไมหมายถึงว่าคุณถ่ายรูปให้คนให้ผมเร็ว
อ๋อผมถ่ายรูป คุณไม่ต้องถ่ายหรอกเพราะว่าคุณถ่ายวิดีโอแล้ว
นี่เบื้องหลังครับ
Apa semua? Apa semua kamera? ไอ้ถอดคุณถอด Tak, pemuda, pemuda. โม
ก็สร้าง
จบแบบนี้ Satu, dua, tiga. หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม Satu, dua, tiga. One, two, three. Wahid, Isnin, Salasa.
โอเค
เสร็จแล้ว
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาดูรูปของเรานะครับ ว่ามันจะสวยไหมเพื่อนเราถ่าย
ถ่ายกูถ่ายกู
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหนวางขอดูหน่อย
Tak apa semua lagi ni.
ไม่เห็นเลยนะครับทุกคน
Semua lagi.
Kita online ni pak.
โอเค เดี๋ยวขอเวลาถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กะว่าจะไปที่ละหมาดนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปละหมาดก่อนนะครับทุกคน ไปละไปละโอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะมาละหมาดนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนที่เราจะมาละหมาดนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาน้ำละหมาดก่อนนะครับ ทุกคนแล้วเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งโอเค โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนก็แปลกใจแหละว่าทำไมผมไม่ไปที่อื่นต่อนะครับ เพราะว่าตอนที่เราออกนั้น เราก็ออกเวลามันมืดแล้วนะครับ ทุกคน นั่นแหละ ตอนนั้นหลังจากที่เราละหมาดเสร็จแล้วครับทุกคนแล้วก็กลับเลย เพราะว่ามันไกลด้วย เรากลัวแบบว่าไม่ทันที่บ้านนะครับ ทุกคนพอถึงที่บ้านปุ๊บก็1 ทุ่มเลย มันไกลอยู่นะครับ ทุกคนตอนที่เรากลับนั้นก็5 โมงกว่าๆแหละ เราก็แยกกับเพื่อนด้วยนะครับผมเรากลับก่อนแต่เพื่อนของเรานะครับ บอกว่าจะไปที่อื่นต่อนะครับ แต่เราไม่ได้ไป เรากลับก่อนนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมนะครับ จนจบนะครับ ทุกคน โอเคงั้นผมอาจจะต้องไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ไปละ let's go ไปละ let's go.